สวัสดีครับช่างเหน่อพารวยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของกระดาน Zipmex นะครับ ซึ่ง ห้าวันที่แล้วนะครับ ก็มีการประกาศ ในเรื่องของการเพิกถอนเหรียญ สิบแปด เหรียญดังต่อไปนี้ในวันที่ แปด พฤษภาคมนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับที่ ซื้อเหรียญเหล่านี้ก็น่าจะเกิดความกังวลใจ เกิด เราทำยังไงกับเหรียญดี แล้วก็เขาเรียกอะไร เราจะขายดีไหมแล้วก็ขาดทุนนะครับ ซึ่งการถอดถอนเหรียญเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นประมาณวันที่ แปด พฤษภาคม ซึ่งเรายังมีเวลาระยะเวลาในการตัดสินใจนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาสาเหตุก็คือตัวผมเองนี่แหละนะครับ ตัวผมเองนี่แหละ ซื้อเหรียญ Holo Token เอาไว้หรือ Hot เนาะ ซึ่งซื้อเอาไว้ในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็สะสมเอาไว้โดยที่ ไม่ได้ขายเลยนะครับ แล้วก็สะสมก็คือนิดๆหน่อยๆซื้อติดเอาไว้เผื่อเผื่อเหรียญจะมูลนะครับ ประมาณนั้นหวังว่าคือน่าจะหลายๆทุกคนหลายๆคนที่ซื้อน่าจะคิดเหมือนผมแหละนะครับ ว่าวันหนึ่งก็คือเหรียญจะกลับมาบวกอ่าก็ทำกำไรในช่วงที่มันร่วงเยอะๆ แต่ไม่คิดครับว่าจะทาง Zipmex เนี่ยก็มีการประกาศถอดถอนเหรียญนี้ออกนะครับ สิบแปด วันวันที่ แปด พฤษภาคมนะซึ่ง ผมก็เลยมาทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งหรือไอเดียหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากขายเหรียญนะครับ ไม่อยากขายเพื่อขาดทุนหรือ จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งก็ได้นะผมใช้วิธีการโอนเนาะโอนไปกระดานอื่นๆหรือ โอนไปในเรื่องของ wallet นะฮะซึ่งผมเลือกที่จะโอนไป wallet นะครับซึ่งซึ่งซึ่ง ก็รู้สึกว่าเออเราเก็บใน wallet แล้วดีกว่านะครับผมเลือกที่ในจะเก็บใน Trust Wallet นะฮะซึ่งหลายๆท่านถ้าเกิดว่ายังไม่เคยโอนเหรียญก็ เดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมจะทำสอนวิธีการโอนให้ดูอีกทีนึงก็ได้นะครับซึ่งในในเรื่องของกระดาน Zipmex เนี่ยผมก็ขายไปเกือบหมดแล้วนะครับซึ่งซึ่งไม่ได้ไม่ค่อยได้ถือแล้วครับเพราะว่าเอ่อคริปโตมันร่วงเนาะหลังๆมานี่ผมก็เลยหวาดระแวงกลัวเหมือนทุกๆคนนะครับซึ่ง สิบแปด เหรียญเนี่ยที่จะถอนก็มีอะไรบ้างอย่างเช่นเนี่ยอลิสเนาะแล้วก็พวก เหรียญคอมเหรียญโหนะเหรียญ Hot Holo Token นะฮะ เค เอส เอ็ม นะครับ ไอ แอล วี เหรียญเต็มๆไปหมดเลย โอ เอ็ม จี ยังถอดเลยนะครับเหรียญ โอ เอ็ม จี นะครับแล้วก็ เอ็ม เค อาร์ นะครับเหรียญ วัน นะครับซึ่งโหนะ เอส แอล พี นะครับ Sushi นะฮะแล้วก็ วาย เอฟ ไอ นะครับแล้วก็ เรื่องของเหรียญเกมนะครับซึ่งซึ่งเหรียญแล้วเนี้ยก็ก็ต้องวางแผนนะครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนวางแผนซึ่งผมได้โอนเหรียญไปแล้วนะครับตอนนี้ผมโอนประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับซึ่งต้องขอบคุณพี่ๆในกลุ่ม ไลน์นะครับซึ่งซึ่งผมก็มีปัญหาในเรื่องของการโอนอยู่ช่วงแรกๆซึ่ง ไม่ได้โอนมานานทำให้เราเบลอๆครับทำไม่ค่อยถูกงงๆเลยนะซึ่งก็มีไปถอนเหรียญก่อนไปที่กระเป๋า wallet แล้วถอนแล้วก็หาปลายทางที่ไปนะครับซึ่งการที่จะโอนได้นะครับเราจะต้องรู้ครับว่าปลายทางเราจะไปที่ไหนนะครับแล้ว chain นั้นเป็น chain อะไรนะครับนี่คือปัญหาเลยนะครับซึ่งปัญหาหลักๆใหญ่ๆเลยในการที่เราจะโอนไป Trust Wallet หรือปลายทางอื่นไม่จะเป็น Binance เอ่ยหรือกระดานอื่นๆเอ่ยมีเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ เค เอ็กซ์ นะครับหรือกระดานพวกอะไร แล้วแต่เลย อันนี้ผมคงไม่แนะนำเนาะ กระดานอื่นๆ หลายๆท่านก็คงมีนะครับ แล้วก็พวกอ่าผมเลือกที่ Trust Wallet แล้วกัน แล้วเวลาเราจะโอนนะครับ เราจะต้องดูอะไรบ้าง ผมใช้วิธีคือเรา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 ดู chain ให้มันถูกนะครับว่าเป็น chain ของอะไรนะครับ chain ถ้า chain ผิดคือเหรียญหายนะครับ ถ้า chain ที่เราเลือกผิดมันหายหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมใช้วิธีที่โอนน้อยๆก่อนนะ ผมโอนน้อยๆ เช่นโอน แล้วต้องดูเรื่องค่าธรรมเนียมด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะถ้าเกิดเราโอนค่าธรรมเนียมที่แบบเรารู้ว่าค่าธรรมเนียมประมาณ หนึ่งพัน ฮอตสมมติเนาะ หนึ่งพัน ฮอต แต่ค่าธรรมเนียม หนึ่งพัน เราจะโอน ห้าร้อย ฮอตเนี่ยไม่ได้นะครับ อ่า ห้าร้อย เหรียญของฮอตเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าเราจะต้องโอนให้มันมากกว่าค่าธรรมเนียม เพราะฉะนั้นเราจะโอนอะไรเราต้องวางแผนให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะโอนสมมติค่าธรรมเนียมมันอยู่ประมาณครั้งละ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ฮอตนะครับ ผมก็โอนประมาณ สามพัน ฮอตอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง สามพัน เหรียญแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวงง สามพัน ฮอต <laughs> อ่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยลองโอนก่อน โอนไปน้อยๆก่อนนะครับเพื่อนๆ ผมผมเคยช่วงแรกๆโอนใหม่ๆนี่โหโอนโอนเยอะเราไม่มีประสบการณ์ เหรียญหายก็มีนะครับ ได้แต่นั่งโอ้โหนะเศร้า เราพลาดอะไรไป หลังๆมาผมก็เลยแบบยอมเสียค่าธรรมเนียม หนึ่งครั้งสองครั้งเพื่อเบิ้ลเพื่อ recheck นะครับ เพราะฉะนั้นลองลองดูนะครับว่ามันมีปลายทางไปเยอะแยะเลย อันนี้คงคงไม่ต้องเสนอแนะแล้วกันทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่ผมก็เลยมาอยากให้ทุกคนว่าอย่าเพิ่งขายถ้ามันขาดทุน เราอาจจะหาปลายทางที่จะไปอยู่ใหม่ ก่อนที่เขาเหรียญเขาจะถอดแล้วกันนะครับ อ่าอาจจะถอดถอนเหรียญนี้ออกไปก็เสียดายนะครับ ขายตอนนี้ก็น่าน่าจะขาดทุนกันเกือบทุกท่านนะ เพราะว่าผมก็ขาดทุน ผมก็เลยต้องหาช่องทางไปว่าเออเราจะไปที่ไหนดีนะครับ ผมก็เลยเลือกช่องทางที่มันต้องดีกว่า โดยที่ไม่ขายขายขาดทุนแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยโอนทั้งก้อนไปเลยครับ โอนล็อตแรกก็คือนิดน้อยนิดหน่อยๆ แล้วก็โอนไป พอมันไปใช้เวลาประมาณไม่เกินสามนาทีหรือสองนาทีนี่แหละครับ เหรียญทั้งหมดก็จะเข้ามาใน Trust Wallet แล้วก็เช็คได้เลยนะครับ พอมันเข้าเสร็จแล้วอ่ะผมก็เลยทำโกนโอนอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ โอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตอนนี้โอนเทไปหมดเลย ผมก็จะเสียเอ่อประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด Holo Token หรือเหรียญเนาะ ก็ตกไม่เท่าไหร่ร้อย ร้อยกว่าบาทมั้ง อันนี้ผมไม่ได้คำนวณเนาะ อ่า ใครๆเพื่อนๆก็ลองไปกดคำนวณดูได้ครับว่าเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่สำหรับ Holo Token อันนี้มันก็เป็นอีกเหรียญหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมก็ไปอยู่ในกระดานของเอ่อ wallet ของตัวเองแล้วก็เลยสบายใจนะฮะ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งหรือไอเดียหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเป็นมือใหม่ก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาใหม่ก็ได้แล้วเห็น เห็น เห็นเอ้ยมันมีการประกาศนี้ออกมาแล้วรู้สึกตกใจไปเทขายเลยดีไหมอะไรเงี้ย อย่าเพิ่งเทขายครับ ลองเอาไปหาที่อยู่ใหม่ให้เขา หรือจะไปกระดานใหม่ก็ได้ ลองลองดูนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจหรืออยากเห็นวิธีการขั้นตอนการทำก็ลองเอ่อคอมเมนต์กันเข้ามาก็ได้ผมว่างเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูว่าทำอย่างไรมีขั้นตอนยังไงทำทีละสเต็ปยังไงเนาะเพื่อที่จะได้เป็นอีกหนึ่งมุมมองหรือหนึ่งไอเดียสำหรับคนที่มาเริ่มเทรดคริปโตเคอเรนซีหรือเพิ่งเข้ามาตลาดคริปโตก็ได้ครับหรือใครสงสัยก็ลองย้อนไปดูคลิปก่อนๆผมก็เคยทำไว้เนาะไม่ว่าจะเป็น Trust Wallet เอ่ยแต่ละกระดานเนาะแต่ก่อนผมทำคลิปเยอะมากเลยหลังๆมาผมยุ่ง <laughs> ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับเพื่อนๆว่างๆก็ลองเข้ามาดูก็ได้หรือจะให้ผมทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องเหน่อพารวยด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยขอให้ทุกคนร่ำรวยแล้วก็มูลไปด้วยกันครับผมสวัสดีครับ